วันนี้เราก็จะมาคุยในเรื่องของความสุขอยู่ไหนนะบางคนบอกว่าการเปิดตาที่สามทำให้เกิดความทุกข์และคุณคิดว่าคุณได้ศึกษาและเรียนรู้ในเรื่องของการเปิดตาที่สามได้อย่างแท้จริงหรือยังนะคะค่ะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณ ได้รับรู้สิ่งนี้มาจากคนอื่น ก็ถือว่าคุณเข้าใจผิดแล้วนะคะ การเปิดตาที่สามที่แท้จริงก็คือความสุขและความสงบจาก จิตใจของคุณจริงๆนะคะค่ะ สวัสดีค่ะและพบกับหมอภาอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะคุยในเรื่องของความสุขที่ไหนและเราจะหาความสุขนั้นได้อย่างไรถ้าพูดถึงว่าความสุขนั้นนะ มันไม่สามารถจะกำหนดอย่างแท้จริงว่า ความสุขของแต่ละบุคคลนั้น ก็มีความสุขที่แตกต่างกันไป บางคนอาจจะมีความสุขที่ได้สิ่งของที่รักใช่ไหมหรือที่ต้องการหรือมีบ้านหลังใหญ่ๆโตๆหรืออะไรต่างๆแล้วแต่ความปรารถนาของแต่ละคนว่า เอ่อจุดมุ่งหมายความสุขจริงๆนั่นคืออะไร แต่วันนี้นะพาจะเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของ ความสุขที่มาจากข้างในของคุณจริงๆนั่นคือความสุขที่แท้จริงความสุขที่นิรันดร์ความสุขที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะมีความสุขได้ใน ทุกวินาทีได้อย่างไรนะค่ะฉะนั้นก่อนอื่นนะ ที่หมอภาอยากจะให้คุณได้เข้าใจและเรียนรู้อันดับแรกก็คือ ข้อที่หนึ่งนะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าคุณต้องเข้าใจในเรื่องของ กฎของธรรมชาติ กฎของธรรมชาติหรือกฎของจักรวาลนะ ข้อหนึ่งเลยก็คืออะไรคะ ทุกอย่างนะ ทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็น กฎ ของการสั่นสะเทือนกฎของเพศตรงข้ามหรือกฎอะไรต่างๆใช่นั่นก็คือมวลรวมของการเปลี่ยนแปลง มวลรวมของ เอ่อความสมดุลของธรรมชาติที่ธรรมชาติสร้างไว้ เพียงแต่ว่าให้คุณเข้าใจหลักๆก็คือว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ มีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงนะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อตัวตนของเราใช่ไหมพ่อแม่หรือญาติพี่น้องใช่ไหม ต้องมีการเกิดและดับ สิ่งของมีชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะมีชีวิตและไม่มีชีวิตทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลง อย่างโต๊ะเก้าอี้ของคุณเนี่ยพอนานวันใช่ไหมมันก็เกิดการผุพังได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นเฉพาะสิ่งมีชีวิตใช่ไหมค่ะเราก็ต้องมีการเปลี่ยนใหม่อยู่ตลอดเวลาค่ะเมื่อคุณเข้าใจอย่างลึกซึ้งในกฎตรงนี้แล้วนะ ว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาคือการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น ตัวตนของเรา จะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเลยอย่างนั้นเหรอคะใช่ นี่นะคือกฎที่หนึ่งนะ ที่คุณจะต้องเรียนรู้ ถ้าคุณต้องการความสุขที่แท้จริง เรียนรู้และเข้าใจกับมันเสีย ว่าโลกใบนี้ สร้างขึ้นมานะเพื่อปรับความสมดุลอย่างแท้จริงค่ะ นะข้อที่สอง ข้อที่สองอ่า เรามาดูกันว่าเมื่อเราเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงแล้ว ข้อที่สองก็คือ ให้เรารู้ซึ้ง ถึง การ เอ่อ รู้ซึ้งและเข้าใจถึงการ ที่เรายืนอยู่ณปัจจุบันนี้นะ เรายืนอยู่ณปัจจุบันนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ใน สภาวะที่อยู่อาศัยเป็น เอ่อคฤหาสน์หรือเป็น บ้านเช่าหรืออะไร ห้องเช่าบ้านเช่าหรืออะไรก็ตาม นะเป็นคอนโดทาวน์เฮาส์หรืออะไรก็ตามหลากหลายตรงนี้นะให้เข้าใจตรงนี้ก่อน อืม ให้เรารู้ซึ้งถึงสิ่งที่เรายืนอยู่ณขณะนั้น ไม่ว่า คุณจะอยู่ในสภาพไหนนะ คุณหายใจเข้าถึงความซาบซึ้งในสิ่งที่คุณได้อยู่อาศัย ได้พักพิงให้คุณได้หลับนอนให้คุณได้มีความสุข ใน ที่คุณรู้สึกแบบเหมือนเหน็ดเหนื่อย นั่นก็คือสิ่งที่ มีคุณค่าในตัวของเราณขณะนั้นนะ เราต้องซาบซึ้งกับสิ่งนี้กันนะเออให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งก่อน อืม ขอบคุณนะ ขอบคุณกับสิ่งที่คุณมีอยู่ณขณะนั้นและรู้สึก รู้สึก พึงพอใจว่าสิ่งที่เรามีอยู่นั้น มีคุณค่าแล้ว สิ่งที่เรามีอยู่นั้นมีคุณค่าแล้ว คุณเชื่อไหม ว่าคุณใส่ หัวใจของคุณเข้าไปในสิ่งนั้นเห็นคุณค่า ในสิ่งนั้นของคุณ ถึงบ้าน หรือห้องเช่าหรือบ้านเช่าหรืออะไรต่างๆมันอาจจะ เล็ก แต่ถ้าคุณได้ ตกแต่งดูแลมันให้มันดูสะอาดสะอ้าน นะ นั่นคือคุณมองเห็นคุณค่าของสิ่งนั้น อ่ะก็เหมือนกับตัวเรานะที่หมอภาบอกว่า เราก็เห็นคุณค่าของตัวเรา เราก็ดูแลตัวเอง ให้รู้สึกแบบ เอ่อ ดูดีนะ ไม่จำเป็นต้องว่าเสื้อผ้าหรูๆราคาแพงๆอะไร แต่ให้รู้สึกเหมือนสะอาดสะอ้านนะ ทำผมผ้าตกแต่งอะไรให้มันดูดี นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุณเห็นคุณค่าที่คุณพักอาศัยหรือและตัวของคุณเอง อืม คุณต้องเข้าใจสิ่งนี้นะ เข้าใจสิ่งนี้แบบลึกซึ้ง ไม่ใช่เข้าใจแบบผิวเผิน ถ้าคุณรับรู้ว่าคุณ อืม อยู่ในสภาพที่มันบิ้วอารมณ์ไม่ได้ คุณอาจจะบอกหมอภาว่า หมอภาอยู่ในห้องเช่าเล็กๆเนี่ย หรือบางทีบ้านเช่าใช่ไหม ก็อยู่กันหลากหลาย คนเยอะแยะ จะบิ้วอารมณ์ให้มีความสุขในตรงนั้นได้ไง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ตรงไหน คุณสามารถที่จะกระทำได้ ด้วยตัวและจิต จิตวิญญาณของคุณเอง คุณต้องเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของความเข้าใจแบบลึกซึ้งด้วยจิตวิญญาณด้วยตัวตนของคุณเองนะคะ อ่า แล้วมาดูข้อที่สาม ก็คือสภาพของสิ่งแวดล้อม อืม สภาพของสิ่งแวดล้อมรอบข้าง อาจจะให้คุณรู้สึกเหมือนแบบเบื่อหน่ายกับเพื่อนบ้าน เบื่อหน่ายกับ เอ่อ อาจจะมีสิ่งอะไรต่างๆ สิ่งเร้าต่างๆ รอบๆตัวของคุณนะ ให้คุณรู้สึกไม่มีความสุข อืม เพราะฉะนั้น คุณจงอย่าเอา เอ่อ สภาวะสิ่งรอบข้างหรือสิ่งเร้าต่างๆ เอาเข้ามาสู่ในจิตของคุณ เพราะสิ่งนั้นมันจะทำลายชีวิตของคุณ เพราะคุณกำลังจะเป็นผู้สร้างที่แท้จริง หลวงพ่อเคยบอก เคยทำคลิปว่า คุณต้องเป็นผู้สร้างอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น ถ้าคุณ เอ่อ เห็นหรือพบเจอในสภาวะรอบข้าง ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนหดหู่เบื่อหน่าย เช่น มันกำลังกัดกร่อน สภาวะจิตใจของคุณ ให้ลงติด เอ่อ หรือจมปลักกับสิ่งที่คุณกำลังนึกและกำลังคิดอยู่ เพราะฉะนั้น คุณมองสิ่งรอบข้าง ก็เหมือนคุณย้อนเข้าสู่ในเรื่องของกระบวนการอะไร การเปลี่ยนแปลง ถ้าเขาไม่เปลี่ยน คุณจะไม่เปลี่ยนตัวของคุณอย่างนั้นหรอ แสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจถึงกฎธรรมชาติที่แท้จริง อ่า ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น จงเปลี่ยนที่ตัวเราก่อน ถ้าเกิดว่าเราทำบ้านของเราให้สะอาดสะอาด คนอื่นเข้ามาใช่ไหม มันไม่สำคัญว่าจะใหญ่โตหรือเล็กแค่ไหน จุดนี้คือไม่สำคัญ มันสำคัญที่จิตของเรา คนพบเจอ คนรอบข้างของคุณเห็นในสิ่งที่คุณกระทำ หรือคุณมีพลังจากภายใน คุณก็สามารถที่จะส่งพลังออกสู่รอบนอกได้ ตรงนี้ล่ะ มันจะเป็นการซึมซับสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ กระจายให้กับผู้อื่นได้โดยอัตโนมัตินะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจและเรียนรู้นะ มันเป็นมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่หมอว่าคิดว่า จุดตรงนี้แหละที่คนเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เราอาจจะมีคนรอบข้างที่ทำให้รู้สึกเหมือนหงุดหงิดง่ายโมโหหรืออะไรต่างๆ เราไม่ต้องไปโทษคนอื่นหรอกค่ะ เราโทษตัวของเรา ที่เราเอาความรู้สึกของคนอื่นมาใส่จิตของเรานั่นเองนะ อ่ะ นี่คือข้อที่สาม อ่า เรามาดูในเรื่องของข้อที่สี่นะ อ่า ข้อที่สี่ก็คือ เราต้องเข้าสู่ในโลกของปัจจุบันนี้เท่านั้น โลกปัจจุบันคือตัวตนของเรา คนส่วนมากจะคิดถึงอดีตที่ผ่านมา ว่าไม่น่าจะทำแบบนั้นทำแบบนี้ใช่ไหมก็เกิดทุกข์ละ หรือคิดถึงอนาคตว่า ณ ปัจจุบันเนี้ยเราอยู่สภาพแบบเนี้ย อนาคตเราจะเป็นยังไงนะ เราบ้านเราจะมีบ้านใหญ่โตไหม หรือว่าเราจะมีเอ่อความสุขเหมือนคนอื่นไหม หรืออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเรารวมทุกอย่างเข้ามาอยู่ปัจจุบันนี้ ถ้าคุณทำได้แค่นี้นะ เพียงสี่ข้อ นี่คือพื้นฐาน การปูพื้นฐานให้มั่นคง และแน่นอน เพื่อจิตของคุณจะพัฒนาเข้าสู่ความสุขความสงบที่แท้จริงและความมั่งคั่งในตัวของคุณ และคุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ และพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ